แฟน
ยายสปีด ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่องสามหมูซ่าด้วยนะครับ กดตรงนี้เลยนะครับ
สามหมูซ่า
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่อง
สามหมู
สามหมูซ่า
ซ่า
channel ทำไมต้องพูดช้าแบบนี้ ก็คือว่าเราจะพาทุกคนไปที่สนามเด็กเล่นตอนกลางคืน เดี๋ยวไปกันเลยนะคะทุกคน
อะไร
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
เดินมาเลย ตอนนี้เราก็ถึงที่สนามหญ้าแล้วนะคะทุกคน ก็จะให้เด็กออกกำลังกายตอนนี้นะคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เดินไปที่สไลเดอร์นะคะ
ทางนี้ ทางนี้ พอย่าอยู่เนี่ย
โอ้ไปตรงนู้นเลยค่ะ นี่ค่ะสไลเดอร์
ทำได้ไม่กลัว
เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าสไลเดอร์ตอนกลางคืนเป็นยังไงบ้าง
มันสวยจัง
เป็นยังไงคะ
เอ้าหนูไหนแล้วหนูเลย
เอาทางขึ้นตรงไหนคะ
ทางขึ้นอยู่นี่ ทางขึ้นหรือเปล่าไปเลย
นี่ค่ะ นี่นะครับ พี่ต้นน้ำเดินมาแล้วครับ
เย้
สไลด์ลงมาเลยลูก
แม่อะไรร่วงใส่หนูอะ
ลงมาเลยครับ โอ้ยุงก็กัดเห็นไหม
ร่วงเลย
การเล่นตอนกลางคืนไม่ดีเลยนะเด็กๆ
มันชาขนาดนี้
ยุงกัดด้วย เห็นไหม
เฮ้ย สนุกเลยนี่แหละอันนี้สนุกด้วย
พี่ต้นน้ำกำลังจะลงมาตรงนี้แล้วนะคะ แฟน
ต่อไปให้ดู
ในขณะที่เราเล่นกันอยู่นี้ เราได้ยินเสียงเหมือนอะไรอะ
ไม่รู้ค่ะแม่
เฮ้ยแต่มันรู้สึกแบบว่า
บิวมากอากาศบิวชวนร้อนมากเย้เรือมันมุดอะ
โอ้ เสียงอะไรอยู่ตรงไหนเนี่ย ฮะ
ฮะแกสปีดแกสปีดแกสปีด
มานี่ มาค่ะ มา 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 เจ้าตัวเล็ก ไปอยู่กับยายไหม จะหนีข้าไปไหน ออกมาเล่นตอนกลางคืนอย่างนี้ไม่รู้หรอว่ามันอันตราย มีทั้งสัตว์ร้ายและก็ยุงและผียังข้ายังไง
สำหรับวันนี้เราต้องลาไปก่อนนะครับ ไม่น่าออกมาเล่นตอนกลางคืนเลย น้องๆอย่าออกมาเล่นตอนกลางคืนนะ อาจจะมีอะไรมาทำร้ายเราได้
Okay.
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดติดตามเราด้วย บ๊ายบาย